สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
ป้ามาป้า
พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
ยัง
เมนู ต้มหอยจูบแล้วก็แกงหอยจูบพี่น้อง เมนูหอยมื้อนี้ บอกใครลงงุมเมื่อวานนี่
นั่งลงนั่งลง
อันลูกชายก็มาแต่เช้าคือหยังนี่
นั่งลง เออเอาทำ สบายดีพี่น้อง
ถูหญ้าก่อนลูก
ถูหญ้าเร็วๆถูหญ้าเร็วๆไป
ถูหญ้าก่อนว่าไว้ หำถูหญ้าก่อน หามะแทน
ขันอยากที่จิ้มให้นี่
ถูหญ้าก่อนลูกไว้ไว้
เอา จับเอาทั้งไม้ที่
ยังบานิสนันอยู่
เก็ดแหบกัน
เหม็นสะอาด มาเด้อพี่น้อง
ให้ล่มกินทั้งนั้นให้เนาะ
ไปปิ่นพัดลมมาแน่ลูก
มาม่าหันมา
มาสอดแต่เศร้าใช่วะ
มีป่าเนี่ย นี่เลย กลาง กลางแล้วแฟน
แกงหอย พี่น้องเอ้ยอยากมาลายมือเลย ไปกินสมใจบัน โอ้ยมันเป็นลูก
เอาเนี่ยเอา นี่ก็ปลาเลยปลา โอ้ย
หม่ำยังก่อน หม่ำหอย ทั้งต้มทั้งแกง
ว้ายรูปเงิน
ไปยัง
มาได้หอตาลุก เอา
ลองใหม่แทงเด้อ
จับเอาทั้งไม้นี่ เอาทำจีบเสียงครับเอา ตรงไว้ เอา
อะไรง่ายมัน
เดี๋ยวมันก็ออกเองนี่นะ
มาพี่น้องว่าแล้วยายห่าง ไม่ทางโทรศัพท์ที่ตกแทน กินได้ได้เอียงเอ้ย
แกงหน่วยใหญ่
แก งใส่ผักนางเลิศ มันต่อยก้นง่ายเฮ้ย ปั้นไหนก็ยังเค็ดซวยยังบ่ได้กิน
ขันมันน้อยก็ต้ม สมจิ้มเนี้ย
ก็ มาห้อยบาดมือ
ทำจีบหน่อยยุ
มันต่อยก้นมันพี่น้อง แต่ว่ามันยังจูบบ่ได้มันยังฮ้อน
เบิ้ง
ใครนอนอยู่เฮือนเทิงเนาะ เอาแกงหอยขึ้นไปให้
ลองมาเบิ้ง เอาจะมาครับ
บางครั้งมาออกไหมนะมันสิแทงปาก
เออ เราจะมาแทงขากันนะ มาในมือนี่ มาในมือนี่ มัม มัมมัม
หอยกินได้สะ หอยกินหอยได้
เฮ้ยอุ้ยแทงมาลำมาลอย อุ้ย ตาม
เดี๋ยวเสียงอึ่งอ่างดู
ใหญ่ลูก เอา อึ่งอ่าง อึ่งอ่างจะอึ่งอ่าง เจ้าหน่ะเจ้าปีเลยจ้ะ
บางครั้งจักปีล่ะ บางครั้งไปเลี้ยงงัวในอีพอไข่บ่ ฮะ บางครั้งไปบ่หาหญ้า บ่ลูก
ลงมาไปหรือบ่ไปวะ
มื้อนั้นน่ะ
ว่านเนี่ย
วันนี้จ้ะ
ว่านหรือมันซื่นนะ
เมื่อคืน ก็ไปหันแหละข่อยไป หาก็ซื้อนมกับโอวัลตินกับ ซีเสียไปหา
หยิบเองเลยกว่าใหญ่
แล้วสิบ่ไปนะไหน
เอาเขากินนี่ก็เถอะ
เราว่ามึงหากันแล้วดำหน้าว่ามึงจะมาเรา โอ้ยรำคาญนี่เอี่ยงกันอดเอาเด้อพี่น้อง
มันเอาอันปลาไปมัน
ปลา เอาไปเองโหลดฮะ
มาเบิ่งก็สิเอาข้าวให้เอี้ยงนี่
ลุงเอาเขาไปให้เลี้ยง ไปไว้ อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
วันนี้กินหน่อยมะ เห็นเขาของกว่า เนาะ
มันสิทางปากนะไม่นะลูก อุ้ยปากมุนมิงขิงมิงขิง
เดี๋ยวแต่เธอ
ไม่อาไม่นะอาจิ้มให้ ไม่บางครั้งเอาหนึ่งอาสิจิ้มให้ เอาข่าวมันใส่นะลูกอ่ะ เออเก่ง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 อ้าว กูอุตส่าห์ย่อง
อืม ไหน
อาสิจูมให้นั่งดีๆ
เบิ่งมา
อันนี้อ่ะ นี่ลูกนี่นี่นี่ มาสอนเถอะดิ ไผให้เจ้ามาสอนนะลูก บักเลยบ่ มันไปใส่มื้อนี่ลูก อีพ่อแพทย์ไปใส่ อยู่เฮือนบ่ ไปเลี้ยงงัวบ่ มึงห้ามสิเอาอยู่น้อง เอาอยู่น้อง บ่ อย่าจกปากเอาอยู่น้อง เออ มามามา
<laughs>
มามานั่งน้ำอีพอไข่พู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่น้องเอ้ยว่าอยู่ กล้องตีลังกา ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยกล้องตีลังกาอยู่ซื่อๆก็ได้ เกิดเหตุบ่คาดคิด
ใช่บัด
สิมาเป็นพระเอกแล้วนี่สิมาเป็นตากล้องให้แล้วนี่ ไปนั่งในอีพ่อพอ ไปนั่งให้อีพ่อจูมห้อยให้ อย่าจกปากนะ
อืมไปกูกินเอง
ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี